ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีงานเข้าใหม่ค่ะแต่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะไม่ใช่ผ้าไหมคุณแม่ก็จะเอามาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลองดูค่ะมันเป็นงานขาวดำค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะพื้นของเขาจะเป็นยกขีดลายราชวัตรนะคะ ค่ะเป็นผ้าค่ะเป็นผ้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะผ้าจะนิ่มมากค่ะเป็นผ้าหมักโคลนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ ค่ะก็ราคาเป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะเอวไหนก็ใส่ได้มันเป็นแบบว่าเราปรับตะขอเราจะแถมตะขอไปในตัวให้ทุกคน คุณแม่ก็เอาใส่ผืนหนึ่งค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่ลองดูผืนหนึ่งนะคะ แว่นตาตั้งแต่คุณแม่กินข้าว5 สายพันธุ์นี้ค่ะข้าวกล้อง5 สายพันธุ์นี้ดีมากค่ะ สายตาก็เริ่มถอดแว่นได้ค่ะ อันนี้ค่ะภาพม้วนดูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ เป็นงานขาวดำค่ะเป็นผ้านี้ค่ะ เขาเรียกว่าผ้าฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนราชวัตรค่ะ ยกขีดลายราชวัตรนะคะ ราคาอยู่ที่350 บาทค่ะสวยมากค่ะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ติดหมายเลขใหม่นะคะ นี่ค่ะเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะมันจะมี2ลายค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะสวยมากค่ะ ใส่ออกงานขาวดำค่ะงานไหนก็ดูดีดูเด่นมากค่ะเป็นผ้าฝ้ายคุณแม่ก็เอาไว้ตัวหนึ่งค่ะเอาไว้ลายนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นงานขาวดำค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะยกขีดลายราชวัตรในตัวนะคะเขาเรียกว่าลายราชวัตรค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนราชวัตรค่ะเขาเรียกนะคะ ค่ะหมักโคลนราชวัตรค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะแต่ผ้าฝ้ายรุ่นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายคุณแม่จะไม่ค่อยเอามาค่ะเวลาซักไปแล้วมันจะสีมันจะคลายสีค่ะตัวนี้หมักโคลนไม่มีคลายสีนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะเป็นของเกรดเอนะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่อัดผ้ากาวค่ะราคาอยู่ที่350 บาทนะคะ ค่ะ มันจะมี2ลายแค่นั้นแต่คุณแม่ก็ติดป้ายอยู่ที่6ผืนค่ะติดราคานะคะ ติดป้ายค่ะเพราะว่าถ้าไม่ไปติดไม่ติดป้ายก็เข้าคลิปมันจะไม่พอคลิปนะคะคลิปม้วนหนึ่งมันต้อง10ผืน6ผืน7ผืน ค่ะมันถึงทำได้ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าฝ้ายค่ะเป็นผ้าฝ้ายนะคะวันนี้คุณแม่เอาผ้าฝ้ายมา ไลฟ์ดูด้วยค่ะ ค่ะงานผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะราชวัตรค่ะลายราชวัตรค่ะมาอันดับหนึ่งค่ะเก่งเต็งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านผ้าฝ้ายเขาโทรติดต่อมาหาคุณแม่คุณแม่มีของสวยค่ะเป็นผ้าฝ้ายคุณแม่เอาไปขายค่ะขายได้ ขายดีค่ะอยู่นี้ก็ขายดีเขาบอกค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำนะคะคุณแม่ก็เอาไว้แล้วผืนหนึ่งค่ะ ค่ะเอาไว้แล้วผืนหนึ่งเอาไว้ใส่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ350 บาทถูกนะคะ ค่ะพอหยิบพอจับค่ะราคานี้ค่ะเป็นขาวดำนะคะไม่หาแต่ผ้าไหมนะคะ ค่ะผ้าไหมก็มันก็สวยเหมือนกันผ้าก็สวยเหมือนกันค่ะฝ้ายหมักโคลนนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยเหมือนกัน ค่ะคุณแม่ก็ใส่ผืนหนึ่งค่ะคุณแม่เห็นผ้ามันนิ่มดีนะคะ แม่รักจะพูดแต่ความจริงต่อกันนะคะแบบว่าสวยคือสวยนิ่มคือนิ่มนะคะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ราคา350 บาทอันนี้ลายหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะฝ้ายหมักโคลนราชวัตรค่ะ ค่ะเป็นผ้าหมักโคลนผ้าหมักโคลนนี่มันจะนิ่มนะคะ ค่ะตามที่คุณแม่เคยใส่เคยขายผ้าหมักโคลนจะนิ่มค่ะ แล้วก็เนื้อผ้านิ่มแบบมีน้ำหนักหนาด้วยค่ะเหมือนกันกับพวกไหมเปลือกนั่นแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะนี่ลายใหญ่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะเพราะว่างานผ้าไหมก็พันกว่าค่ะ ค่ะผ้าฝ้ายก็ใส่สวยใส่ดีนะคะคุณแม่ก็ใส่เอาใส่เหมือนกันค่ะคุณแม่ก็เอาใส่ค่ะเพราะว่าเห็นมันสวยแล้วก็ผ้านิ่มด้วยค่ะ ค่ะนานๆทีเข้ามาค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนนี่ค่ะ ค่ะหลายปีแล้วค่ะคุณแม่ไม่ได้เรามาไลฟ์พวกฝ้ายหมักโคลนค่ะบางทีมันลายไม่ค่อยสเปคกันมันออกไม่ค่อยสเปคคุณแม่ก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาขายตัวนี้ช่วงนี้เป็นงานขาวดำค่ะขายงานขาวดำทางร้าน เขาก็เลยทำฝ้ายหมักโคลนขาวดำออกมาค่ะ ราคาอยู่ที่350 บาทเป็นงานขาวดำนะคะ <coughs> ยกขีดราชวัตรค่ะ ค่ะสวยมากค่ะยกขีดราชวัตรนะคะ ค่ะในตัวจะยกขีดนะคะสวยมากค่ะสวยจึ้งเลยค่ะ ค่ะ350 บาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะเอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้หมดเลยค่ะปรับค่ะเราจะปรับนะคะ ค่ะปรับแล้วก็คุณแม่จะแถมตะขอไปในตัวให้ทุกคนค่ะแถมตะขอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างเต็ม2 เมตรนะคะ อันนี้ค่ะนี่ก็อัดผ้ากาวอย่างดีค่ะ ค่ะใส่แล้วไม่เบาไม่พิ้วมีน้ำหนักทิ้งตัวมากค่ะฝ้ายหมักโคลนนะคะ ค่ะพวกหมักโคลนเนี่ยค่ะมันจะสีไม่คลายสีไม่ตกสีนะคะพวกฝ้ายหมักโคลนเนี่ยค่ะค่ะคุณแม่เคยขายเขาหมักโคลนแล้วค่ะผ้ามันจะนิ่มค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะ350 บาทสวยมากจึ้งมากค่ะ ค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ นิ่มนิ่มแน่นมากเลยค่ะ มีน้ำหนักค่ะ ค่ะ350 บาทนะคะ แม่บวรลักษณ์ ผ้าไหม เป็นผ้าฝ้ายค่ะ คุณแม่เคย ขายผ้าไหม คุณแม่เลยเอาผ้าฝ้ายมาลองดูค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าแต่ว่าอะไรคนละครึ่งคนอะไรก็เหมือนเดิม คุณแม่ก็ไม่เห็นมันโต๊ดมันเต็งไปตรงไหนค่ะ มันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ คุณแม่ช่วงนี้ก็เอาพวกราคาย่ำเยามาด้วยค่ะ มันสวย คุณแม่เห็นมันสวย คุณแม่ก็เลยเอามาขายค่ะ ค่ะ ทางร้านที่เคยขายด้วยกันเขาโทรมาหาคุณแม่ คุณแม่ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนลายราชวัตรคุณแม่ไปขายลองดูค่ะ ผ้ามันสวยก็บอกว่าผ้ามันสวย สวยคือสวยนะคะ ค่ะ มันนิ่มด้วยค่ะ มีน้ำหนักค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เอาใส่ผืนหนึ่งค่ะ เอาไปไว้ใส่ผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ เนื้อผ้าหนาค่ะ หนาแน่นนิ่มค่ะ หนาสวยค่ะ มีน้ำหนักค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ